ในสายตาผมอะ
ไม่รอดอีกแล้ว
สายป่านต่ำสุด
แต่เรามีนายที่ที่
แน่นะ ต่ำกว่า
เอาแล้ว
เรามีนายที่ต่ำกว่าวะ
เอาจะใส่หรือจะเปลี่ยน
เปลี่ยน ต่ำไปแล้ว
คนจริงเขาพูดแล้วไม่คืนคำ
อืม
โอ้โห กูไม่เปลี่ยน กูไม่เปลี่ยน
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยน
กูใส่สุด กูใส่สุดเลย
นี่ต้อนรับสู่รายการ
ทำเป็นเล
ทำเป็นเล่น
่น
กลับมาสู่รายการทำเป็นเล่นอีกครั้งหนึงนะครับกับเกมที่เราเล่นไปเมื่อไม่นานนี้เองก็คือเกมไพ่ตอแหลของเรานั่นเองอ่า แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมีเกสพิเศษที่ไม่ใช่หน้าเดิมของเราคนแรกก็คือน้องนกอ่า
นะครับ
คนต่อไปก็คือน้องสายป่านนะครับ เออแล้วคนสุดท้ายเมจิขาประจำช่องเรา กติกาก็คงรู้ๆกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะบอกให้คร่าวๆก็คือแต่ละคนเนี่ยจะหยิบไพ่ขึ้นมาคนละหนึ่งใบคนที่ได้ไพ่แต้มน้อยที่สุดเนี่ยไพ่ของเราเนี่ยเอทดอกจิกก็คือต่ำที่สุดนะครับ
แต่แต่ว่าเราอ่ะจะไม่เห็นไพ่ของตัวเอง
เออแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนไพ่ได้แค่ครั้งเดียวถ้าไม่เปลี่ยนวันนี้เราเป็น soft ๆหน่อยแล้วกันเป็นมะนาวมะนาวมะนาวเออ
นี่ซอฟแล้ว
soft แล้ว soft แล้ว
อ๋อ
soft แล้วถ้าใครไม่เปลี่ยนไพ่เนี่ยก็ให้เราลงมะนาวตามแต่ใจที่เราอยากจะลงไปเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะก็ไปเล่นเกมแรกกันเล
เย
ย
้
หนูเหรอทำไมอ่ะอันตรายเหรอ
คือ คะแนนตอนเนี้ยทุกคนค่อนข้าง
ไล่ๆกัน
เหรอ
ผมเห็นเลยไล่ๆกันเลย
ไล่ ไล่ไปทางเนี้ยอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่สิกลาง
ใช่
อ๋อทางนี้เหรอทางนี้
กลางกลางกลาง
โดยเฉพาะมึงอ่ะไล่ลงเลยบอก
ที่สุดแล้ว
ไล่ทางนี้
เลยต้องเปลี่ยน
เออต้องเปลี่ยน
อันเนี้ยรู้คิงโพดำ
โอ้ยใหญ่สุดเลยฮะ
สุดยอด
คิงโพดำ
อ่าโอเค
อ่า
อืม
เออ
เอาหนูว่าอยากรู้รอดไม่รอด
ไม่
รอด
ต้องเปลี่ยน
ฮะ
ต้องเปลี่ยน
มันต้องเปลี่ยน
ใช่ไอ้ดิวมึงไปโกหกน้องแล้วมึงเป็นคนที่ใส่ไม่ดี
ดูหน้าดิดูหน้าเราจะเชื่อถือคนแบบนี้ใช่ไหม
เออ เออเชื่อแบบนี้น่ะ
แล้วเชื่อถือคนอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เปลี่ยนเถอะเชื่อพี่
แต่รอบเนี้ยพี่นกอะเชื่อน้อง
ได้เชื่อเชื่อเลย
เชื่อว่า
รอดรอดกลาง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 
จบเลยได้โอเค
safe zone
ไม่ต้อง
ได้
safe แล้วของพี่อะแล้วของพี่อะ
โห
รอรอแหละ
รอดแรกเลยเหรอ
ไม่น่าไหวอะ
เออพี่ฟังที่มันพูดถึงคนอื่นแล้วใช่ไหมแล้วพี่จะเชื่อมันอยู่ไหมล่ะ
แล้วเมื่อกี้กูยังเข้าข้ามอยู่เลยจะให้กูไปทิ้งมันได้ยังไง
อะไร
รอแหละ
เหรอเฮ้ยเร็ว
เอ้ยหมดแล้ว
เอา
จังวะ
พี่ดิวยังไม่บอกเลยว่ามั่งหรือต่ำ
เออให้เดาเอง
อ่ะเออให้เดาเอง
เอ้าเฮ้ย
เชื่อดวงตัวเอง
อ่าสายป่านคิดว่ายังไง
คือถ้ามันเป็นคิงโพดำอ่ะก็ไม่หมอบไง
อ่า
อ่า
ก็วาง
เอาเลย
ไม่
มะนาวเลย
ไอ้เหี้ย
คืนคำพูดแล้ว
ชอบความมั่นใจอะ
เออ
เตินวางค่ะน้องสาว
คนจริงเขาไม่คืนคำ
ขอเล็กได้ไหม
อ๋อ
ลูกเดียวเหรอไอ้มันซี่ซี่เดียวเหรอ
จริง
เดี๋ยว
เกมแรกเกมแรกซอฟต์อ่ะพี่ดิวพี่ดิวพี่
อ๋อเกมแรกเกมแรก มา
มันไม่มีใครใบ้ผมเลยไง
ดิวเดา
พี่ช่วยแล้วกันบอกเลยว่ายังไงก็รอด
นะครับ เออผมเชื่อพี่แล้วกัน
เชื่อใช่ไหม
เบาๆนะ รอบแรก
เกมแรก
เอาเล็กๆ
เออหนาๆไปเลย
รู้สึกวันนี้ดวงตกไงไม่รู้
เหมือนกันเลย
ของพี่เอาเป็นว่า
มีคนใบ้คนเดียวเชื่อถือได้ป่ะล่ะพี่เชื่อถือได้
อันนี้คืออะไรล่อแร่แต่สายตามันอะตอนพูดล่อแร่พี่ล่อแร่
เอ้
ล่อแร่
ย
กูไม่เชื่อมันหรอกอ่าเอาไปเลยเอาไปเลย
คือคือหนูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลย
ใช่หน้าหน้าตามือ
อ้าวแล้วหนูทักว่าดวงตกอ่ะถ้าหนูไปดูดวงมานะเขาบอกว่าพี่ดวงตก
ไปดูดวงให้เขาด้วยเหรอ
เออดูดูให้คนอื่นเฉยเลย
อ่ะ
อ่ะของนก
นก
เราจะ
stable เราบอก
เออ
stable
เราบอกว่ากลางๆกลางๆ
ได้
stable
งั้น
เชื่อเลยเหรอ
เชื่อเลยเชื่อคนง่าย
เฮ้ย
น้อยอ่ะแกล้งอะไรเขาไม่ได้เลย
เฮ้ย
เอ้ยชิ้นใหญ่ๆซะหน่อยสิสักชิ้นสิ
เสียวเว้ย
อ่ะของเมจิอ่ะเมื่อกี้มีบายบายไปว่าบอกเลยว่าเปลี่ยนเถอะ
คนแรกเลยที่พูดถึง
เออ
จริง
ไหนๆวันนี้เราก็เข้าวัดแล้วไหนลองสิลองสิ
ขอเป็นคนแรกแล้วกันที่เปลี่ยน
อ่า
อ่า
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวแซ่
อ้าวพูดแล้วห้ามคืนคำอ่า
อ่าโอเคจากสายตาทุก
เออ
อ่า
คนแบบโอ้ยพระพิฆเนศช่วยลูกด้วยเถอะ
ไอ้เหี้ย
พระพิฆเนศไม่เชื่อเลยเหรอ โอเค
อ่ะมา
ไม่น่าเปลี่ยนเลยเว้ยกู
ครบทุกคนแล้วนะเปิดไพ่พร้อมกันนะครับสามสองหนึ่งครับ คิงโพดำไหมล่ะ
อันเนี้ยรู้คิงโพดำคือถ้ามันเป็นคิงโพดำอ่ะก็ไม่หมอบ
โพดำแต่ว่าไม่ใช่คิงอะดิ
ตอนแรกคิดว่ารอดแล้วเว้ยเพราะว่าเมจิมันสาม
อุ้ยได้แจ็คเลยเหรอ
เออ
เออ
พระพิฆเนศก็ช่วยลูกอยู่จริงๆเชิญ
น้องปานพร้อมยัง
อ่ะ
โอมากาเสะ
คะ
ครับ welcome ครับ welcome
อะไรกันตกใจมา
เปรี้ยวเปรี้ยว
welcome ครับ
อืมอืมอร่อย
โอ้เอาเดี๋ยว
เฮ้ยอร่อยเหรอกินเยอะๆนะกินเยอะๆกินเยอะๆอร่อยเลย
โอ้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 ตาหยีตาหยี
อร่อยมาก
อ๋อ
โอ้อร่อยมาก
นึกว่าต้องกินทั้งหมดทีเดียวกบ
ก็ก็แล้วแต่จะใจเลยคราวนี้
โอ้
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันจะได้หมดเร็วๆ
อ๋อโอ้
เบลโอ้
โอ้
โห
โหอุ้ย
ทำตกพื้นเลยแม้แกล้งๆ
หน้าสั่นหมดละ
เบอร์เกอร์มะนาวอ่ะ
ใช่
ใช่เลย
ให้แล้วอะ
ใครใครไม่เอานะ
อ
เสียบเสียบื
ม
อุ้ย
โอ้
มองหน้าทางผมทำไมครับ
ดิวดิวบอกบอกเออ
เที่ยวแทนแล้วอ่ะ
ยังไง
สะใจเหรอสะใจเหรอ
มารอบที่สองเมื่อกี้เราแพ้เราอยากเลือกก่อนป่ะ
หนูขอใบสุดท้าย เอ๊ะไม่เอาเดี๋ยว
เรื่องมากเดี๋ยวก็เจอแบบเดิมอ่ะ
มาเปิดเลย
เออ เอ้
เออรอดละ
ย สบายแล้ว
มองจากสายป่านไม่น่าลุ่งเลย
มาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ว้าว
อุ้ย อ่ะมา
จับเวลาครับหนึ่งนาทีคุยกันดู
พี่บอกเลยว่าดิวต้องเปลี่ยนดิวต้องเปลี่ยนเชื่อพี่
เขาก่อนพี่ก็พูดอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนแล้วเป็นไงอะ
รอบเนี้ยเราไม่โกหกใครแล้วเว้ย
อะไร ไหนขอดูของแกหน่อยดิโอ้โห
โอ้โหเลยเหรอ
โอ้โหเลย
ดิวรอบเนี้ยเราจะไม่โกหกแล้วเพราะเรารู้สึกเปรี้ยว
อืม
รู้สึกเปรี้ยว
คือเรารู้สึกเปรี้ยวเราจะไม่โกหกนายเว้ย
เออ
นายอะสูงมากอุ้ยทำไมเสียง
บอกเลยว่าชุ่มคอ
นักร้อง
ชุ่มคอ
นายอะสูงแล้ว
ยังไง
อาจจะเชื่อใครพี่บอกต้องเปลี่ยนของป่านก็เหมือนกันต้องเปลี่ยน
ใช่
อันนี้ต้องเปลี่ยนเลยของนกเหรอไม่ต้องเปลี่ยนดีอยู่แล้ว
โอ้มันไม่ไม่จำเป็น
ดีอยู่แล้วจริงๆ
มันไม่จำเป็น
ได้
มองไม่
เออ
เชื่อเชื่ออีก
เห็นอะไรละอ๋อเชื่อ
ไม่ต้องเปลี่ยน
แล้ว
คนง่ายจังอะ
ของไม่จีเหรอ
อันนี้ก็ไม่จำเป็น
รอดแน่นอน
รอด
บอกเลยว่ารอด
ชัวร์รอดชัวร์กับนก
ชุ
ชัวร์กว่านก
ชัวร์กว่านกถ้าแบบว่านกไม่ชัวร์
ใช่ นกก็ชัวร์แล้ว
อ๋อ
นกชัวร์แล้วนี่ชัวร์กว่า
นกก็ ใช่ชัวร์กับนก
อ่ะ ไอ้แล้วอ้าวกูยังไม่ได้ถามไปเลยของกูอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวพูดของคนอื่น
ของพี่อาร์มใช่ปะ
เออ
รอด
รอดเหรออ่าโอเค
basic กลางๆ ดวงดีแล้ววันนี้ทำอะไรมา
ทำงานนะดิ
นี่เราจะเริ่มที่ใครก่อนเมจิหรือว่า
เมจิ
เอาเอาไปทางเมจิกันดีกว่า
จีอะนะไม่เปลี่ยน
เฮ้ย ชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
อ่า
เพราะว่าหนูรู้แล้วว่าใครต้องดวงตก
ว้าว
นี่ด้วย
อย่ามั่นใจ
เอ้ยแถมด้วยแถมด้วยเออ
แถมแถมแถม
อ่านกนกนกคิดว่าตัวเองยังไงแต่พี่บอกเลยว่าสูงนี่นะ
พี่โนกคะ
พี่โนไม่ต้องเปลี่ยนเชื่อ
เลย จริง
ได้เชื่อเชื่อมันง่ายใช่
แม่งง่ายจังวะ
ไม่เถียงไม่อะไรเลย
อุตส่าห์บิ้วขนาดนี้
แต่พี่อาร์มอะควร
ควรเลยเหรออ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเออ มับเขาให้มับเขาให้
ดี
ดีขึ้น
โอเคโอเค
อืมโอเคเลยเหรอ
ตกลง
ตกลง
อ๋อมันถึงโอเค
ใช่
ไอ้เหี้ยตกลงอะเอ๊ะตกลงกว่าเมื่อกี้บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่า
อ๋อโอเค เมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าดิวต้องเปลี่ยนเว้ย
ครับ
เร็ว
เปลี่ยน
ทำไมถึงเชื่อคนง่ายจังอะ
อะไรวะ
คือ
รู้สึกเหมือนโดนเพ่งเล็งอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดี
กับพี่สายป่าน
กับเออ
เดี๋ยวเราน่าจะเสียใจ
เออ เมื่อกี้แม่งจะหยิบมาดูเองนะจังหวะเมื่อกี้อ่า
เอาน้ำมือสั่น
พี่บอกแล้วว่าต้องเปลี่ยน
สายป่านต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
อืม
รู้สึกยังไงบ้างตอนจับ
คิงโพดำไง
รู้สึกว่าไพ่มันขอบแบบ
คิงโพดำใช่ปะล่ะ
ลื่นๆไม่ใช่คิงโพดำไม่ไม่มั่นแล้ว
ลื่นๆใช่ไหม
ไม่เปลี่ยน
เอ้
เอาไหนเว้ย
ย เอ้ยเอาดิวะ
เอาไหนเว้ย
มีเล็กกว่านี้ปะ
เอ้ยถ้ามั่นใจก็สองไปเลย
ลูกนี้มันใหญ่มากเลยนะ
เออ โอเคนะ
สามสองหนึ่งเปิดครับ
อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ยนึกว่าพี่อาร์มจะโดนอ่ะ
เฮ้ย
หนูนึกว่าพี่ดิวจะโดน
จริงนะ เมื่อกี้ นึกว่าไอ้ดิวจะโดนแล้วกูสาดใส่โคมันโอ้
โอ้โห โอ้โห
ของพี่อาร์มตอนแรก
ตกลง
เท่าไหร่
ตกลงไง
โอ้ยเหี้ยตกลง จากหกเหลือสี่อ่ะ
เออถึงบอกว่าตกลง
ไอ้นกก็เชื่อคนง่ายเอาค่ะได้หมดค่ะไม่เอาอะไรเลยตอนนี้
โอมากาเสะ chef's table ชั้นดี
น้อยอ่ะ
ว้าวจุ่มคอ
เออเอ้า
เป็นจะเสียบแห้งเอ้าเฮ้ย
โอ้
อะไรอะไร
เพื่อนเพื่อนกันมากี่ปี
กูไม่รู้จักกูไม่รู้จัก
ชอบประโยคแบบว่ากูเพิ่งรู้จักมึงเอง
เราเป็นน้องกันมากี่ปี
เฮ้ยตะกี้เลยตะกี้เลย
กูไม่รู้จักมึงเองเขาบอก
แซ่บๆเลยพี่อ๋อวิตามินซีสูงไม่ต้องกินอาหารเสริมเลยอุ้ยผิวเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งก็เลยทำอะไรมาเนี่ย
ผิวเปล่งปลั่ง
ใจเย็นไม่ต้องรีบพูด
ผิวเปล่งปลั่งไม่เหรอ
เป็นฝัง
ทำไมลูกนี้เร็วจังอะ
เออ น่าสงสารเห็นโดนสองตาแล้วให้สับ
โอ้ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์
อย่าเลือกเยอะหยิบมันบนสุดเลย
เออให้มัน
เออ ของดีด้วย ของดีด้วย ของดีด้วย
จบแล้วปาน
มันเพลินอ่ะมัน
บอกเลยว่าสูงทุกคนจริงๆเกินห้าทุกคนอ่ะเกินห้าทุกคน
แต่จะมีอยู่คนนึง
แต่พี่ว่าเมจิต้องเปลี่ยนในเกณฑ์เนี้ยก็คือต่ำสุดเลย จริงโอ๊กของนกนี่ดีแล้ว
Stable stable
เชื่อคนง่ายอ่ะนี่รอดจากสังคมมายังไงเนี่ย
Stable นก stable
เออ stable เลย
ของพี่อาร์มนี่คือโอ้โห
เป็นไงฮะ
โอ้โห
หวานเจี๊ยบเลย
ครับร้อยแปดสิบอ่ะพี่
อะไรร้อยแปดสิบวะ
เกินไป
เอออะไรฮะ
นี่กูเชื่ออะไรใครหรือฟังใครรู้เรื่องบ้างเนี่ยของดิวเหรอ
ครับ
บอกเลยว่าพอๆกับเมจิเลย
จริงไม่รู้
Stable เนี่ย stable
ไม่ต่ำสุดในกลุ่มเลย
อ้าวแปลว่าหนูต่ำมาดิอ้าวแล้วทำไมอะคะ
ต่ำเมจิ ฮะ
ต่ำกว่าหนูมันทำไมอะ
ทำไมก็นี่ไง
เออ
ทำไมอ่ะ อันนี้โชคดีไหม
ขอร้อง
จริง
จริงไม่ต้องกิน
จริงไม่ต้องกินแล้ว
เชื่อ
สูงปิ๊ด
ถ้าอยากกินก็เปลี่ยน
เออ
ไม่เปลี่ยน
อ่าไม่เปลี่ยน
อ๋ออ๋อ
เริ่มที่ใคร
หนูไม่เปลี่ยนละกัน
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมอ่าเริ่มที่เมจิอ่ะเมจิไม่เปลี่ยน
ขำทำไมวาย
ไม่เปลี่ยนเหรออย่าเยอะนะถ้าไม่อยากกินก็อย่าเยอะ
อุ้ยอยากกินจังเลย
อ่านกนก
รอบนี้ใจ
Stable stable นก
จริงเหรอ
เออบอกเลยว่า
เชื่อคนง่ายเกินไปแล้ว
ไม่ดีอะรอบนี้
พี่นกสูงจริง
จริงเหรอ
จริง
จริง
ถ้าพี่นกเปลี่ยนพี่นกต้องกินอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูสร้างความไม่น่าเชื่อถือด้วยการขำไว้ก่อนเลย
ไม่เปลี่ยน
ชัวร์เปล่าชัวร์อ่ะไม่เปลี่ยนก็จบไป
งามก็สูง
สูงเลยฮะ
เชียงใหม่เลย
พี่อาร์มอ่ะเยอะกว่าพี่นกอ่ะ
อุ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ย
เอาดี
เชื่อคนง่ายจังง่ายจังง่ายจัง
ๆ
เห็นหรือเปล่า
เห็นไม่ไหนแล้วไม่เห็นไม่เห็น อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้
ผิดด้านไอ้เหี้ย
ก็เรา มองแล้วก็
เห็นหรือเปล่า
โอ้
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคของพี่ก็อ่านฮะสูงสูงสูงฮะสูงกว่าน้อยอีกฮะ
สูงสูง สูงกว่านกอีก
โอ้งั้นไม่เปลี่ยนเลยตอนนี้
อุ้ยทำไมทุกคน
เออ
อุ้ยทำไมเชื่อคนง่ายจังวะ
มั่นใจอ่ะไม่โอ้ น้อยอ่ะ
อ่ะแถมด้วยแถมด้วยอ่ะ
อุ้ย
เออแถมด้วยแถมด้วย
ขอร้องเถอะ
ไม่มีใครพูดให้ผมเลย
เปลี่ยน หนูให้พี่ดิวเปลี่ยน
เชื่อพี่
ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
เออเชื่อพี่นะ
ทำไมแล้วทำไมพี่ดิวไม่เชื่อหนูว่าให้เปลี่ยน
ใจเย็น
สงสัยสงสัยต้องเปลี่ยน
เอา วอร์มคอรอแล้วมั้งตอนเนี้ย
จริง
เออ
สามสองหนึ่ง
ไม่เปลี่ยน
อ้าวหน่อย
ผมเชื่อพี่อาร์ม
เชื่อพี่เหรออ่าโอเคมึงตักไปยัง
ใช่ อ๋อ
อันนี้อะไรคะ
แก้วเท่าไหร่อ่ะเพื่อน
โอ้ยไม่อยากโดนตานี้เลย
เออ
แก้วเท่าไหร่นะ
คอหายแห้งยัง
ไม่หาย
<laughs> ยังไม่หายเหรอ
อ๋ออยากกินอีก
เอ้าอยากกินอีกเหรอ
อยากกินดีกว่า
พี่ป่านไม่โดนสามตาติดหรอกมันจะโดนเยอะขนาดนั้นดูไม่
เออ ถ้าบอกเลยว่าถ้าไม่อยากกินอีกต้องเปลี่ยน
เออ ถ้าไม่อยากกินอีก
เอ๊ะ เออ
ต้องเปลี่ยน
ใช่
จริงพอแล้วให้คนอื่นกินบ้างป่าน
เปลี่ยน
อย่าดูนะ
เปลี่ยนไปแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้ว
มามา
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
สงสัยเขาแห้งจริง
กูโดนแน่เลยอะทำไงดีอะเขารู้สึกว่าตัวเองต้องโดน
สองหนึ่ง
เฮ้ย
น้อยอะ
ขนาดให้ สายป่านก่อนหน้าได้เท่าไหร่แปด
เออได้เยอะแล้วรอบนี้มีแต่คนได้ไพ่สูง
รอบหน้ากูจะโกหกนกและไม่เปลี่ยน
ทำไมอะ ทำไมอะ ขอทิชชู่ไปเตรียมได้เปล่า
อร่อย
กี่ชิ้นเนี่ย
อื
ไงไง
มแต่อันนี้รอบนี้เหมือนสองรอบเมื่อกี้เนี่ยรวมกัน
เออ
ช่ำๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
เมจิโดนัท
โดนัทอะไรอะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
tower tower
เบอร์เกอร์เปล่าโดนัทอะไรครับ
อันนี้เราเล่นกี่รอบคะ
ห้า
มันจะมีสักรอบที่โดนไหมนะ
เอ้
อามโอนิซัง
ยอยากโดนซะแล้วรอบหน้ามึงโดนแน่นก
ไม่
รอบหน้าเล่นมันเลย เล่นมันเลยเพื่อน
เล่นมันเลยอ่ะ
ร่วมมือกันปะ
ร่วมมือกันดิ
เออจับมือมาจับมือ
เฮ้ยเราคบกันมากี่ปีแล้ว
จับด้วยได้ไหม
ไอ้นี่หมดยังเนี่ยเร็วเขาจับมือกันเสร็จแล้วนี่ยังไม่หมดเลย
ไม่อยากช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยซูดด้วย
ขอที่ขอถังขยะ
นี่นี่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ต่อมาก็เป็นเกมที่สี่เราอยากจะสับเองไหมหรือยังไงเมื่อกี้เราโดนเออ
อ่า โอมพระพิฆเนศโอมโอม
เนี่ยสายมูมาอีกแล้ว
จับเวลาครับ
เล่นใครก่อนดีอะ
เล่นใครก่อนดี
พี่นกไง
ที่เราคุยกันไว้อะ
อืม
มาเลย
เอ่อ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ
เอ้าไม่เล่นแล้วเหรอ
อะไรอะนี่
มันแบบ stable อะ stable
stable อีกแล้ว
มัน stable อะ
คือเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางแต่อาจจะไม่รอดก็ได้ถ้าเขาเปลี่ยนไพ่ขึ้นมาฉะนั้นก็ควรจะเปลี่ยน
หรอ
เออควรเปลี่ยน
ไม่พี่นกพี่นกไม่เปลี่ยนมาหลายตาแล้วลองเปลี่ยนไหม
ตอนนี้พี่นกอะเป็นอันดับสอง
ที่
ที่จะโดนกินถ้ามีอันดับหนึ่งเปลี่ยน
คือถ้า คือถ้าอันดับหนึ่งที่ต่ำเนี่ยเปลี่ยนขึ้นมาไม่รอดแน่
อืม อืม
ของดิวเหรอบอกเลยว่า
stable
ชัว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 รอดชัวชัว
ชัวร์
รอดอ่ะ
รอชัวร์ชัวร์
รอดชัวชัว
อยู่กรุงเทพมหานครอ่ะกลางๆ
ของป่านี่บอกเลยว่าไม่ต้องกินแล้วชุ่มคอตั้งแต่เกมหนึ่งเกมสองเกมนี้ก็รอด
เนาะ
โดนมาเยอะแล้วโดนมาเยอะแล้ว
แน่นอน
เชื่อ
เออป่านสูงสูง
ของเมจิใช่ไหม
แล้วข้ามกูอ่ะแล้วทำไมข้ามกูอ่ะ
แล้วเป็นเมจิใช่ไหม stable พอๆกับดิว
อืมเออเออเออจริง
ถ้าสายป่านเปลี่ยนกูเปลี่ยนนะ
ฮะ
ถ้าสายป่านเปลี่ยนกู
จังหวะคือถ้าสายปั่นเปลี่ยนกูเปลี่ยนนะมันชี้ใครวะ
เอ้า
เอา
เหมือนเหมือนทีมงานแกล้งกูอะ
ของพี่อาร์มอะมันอยู่ตัวตั้งแต่แรกแล้วอะ
อยู่ตัวเลยเหรอ
เออพี่อาร์มลองสังเกตหนูนะเว้ยคือรอบเนี้ยหนูไม่โกหกใครเลยเห็นปะตอนเนี้ยพี่นกอะเป็นอันดับสองที่จะโดนกิน
เปลี่ยน
ดิวเหรอบอกเลยว่า
stable
ชัวชัว
หนูไม่โกหกใครเลย เดว
อยากเปลี่ยนเปล่าที่จากที่ได้ข้อมูลมา
ว่าไงนะเพื่อนว่าไงนะเพื่อน
stable
stable
stable stable
ผักกรุงเทพมหานครอ่ะ
เชื่อทุกคนยกเว้นกรุงเทพมหานคร
ก็กลางๆไหมอ่ะงง
เออ
อืมอย่าคิดนานอย่าคิดนาน
คิดนานนี่คือตกลงใช่ไหม
เปลี่ยนดีกว่า
ฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
โหแกไม่ยึดหลักสายกลางไงแกจะเอาสูงอะไรขนาดนั้นอะ
เออ โอ้เรียบร้อยบอกเลยไม่น่าเปลี่ยน
อืมเรียบร้อย
ชายเมียง
แต่ว่าสูง
ไม่จ้าตอนนี้อยู่ภูเก็ต ภูเก็ต
ยะลา
ปัตตานียะลานะ
ไปมาเลเซียเลยอะตอนนี้
คนคอนคนคอน
ออกนอกประเทศอะ
นี่เรามามามาเล่นประเทศกันได้ยังไงวะ
โอเค ไปไป
สายป่านสายป่าน
มึงสูงมึงไม่ต้องเปลี่ยน
จริง
เพื่อความหวังดี
เออกูตาแข็งใส่เลย
ไม่เปลี่ยน
สิบลูกที่สายป่าน
เอาไปสอง
อ่ะเมจิ
ไม่เปลี่ยนเพราะว่าพี่ดิวเปลี่ยนก็จะไม่เปลี่ยน
โอเค
ฮะ
อ่ะ
โอเค
โอเค
เพราะว่ามึงต่ำแล้วไง
อยากกินเหรออยากกินเหรอ
เซฟๆลักตาจะเป็นอะไรล่ะ
เออ
เออ
ไม่โดนอยู่แล้วเราอะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เฮ้ยโอ้แถมด้วยแถมด้วยลูกลูกทิพย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนอยู่แล้ว
อ่ะนกเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เมื่อกี้ว่าไงนะ
stable stable
stable
อยู่อันดับสองลองลองโหล
ลองโหลเหรอ
อืมลองโหลคือถ้าเขาเปลี่ยนก็คือจบเลย
ถ้าเขาเปลี่ยนคือจบเลยงั้นหนูเปลี่ยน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 
เออเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนไอ้เหี้ยใจหายไว้เอาหลังดูนะ
อุ้ย ตกลง
โอเค
โอเคของผมเนี่ยได้ข้อมูลน้อยมากแต่ว่าตอนหยิบไพ่ขึ้นมาครั้งแรกทุกคนมองเนี่ยเราก็หลบสายตาอย่างไวเลย
เออ
เหมือนมันมีพิรุธอะเปลี่ยนแล้วตัดไพ่ด้วยรอบนึงก่อนเปลี่ยน เฮ้ยมับเขาให้
โอ้
เอ้ย
โดนแน่บอกเลย
ย
พี่อาร์ม
เออ
อ๋อโอเค
เอ้ย
ฮึบเฮ้ยแจ็ค กูอยากดูไพ่ก่อนหน้าเลยกูอะไรวะ
พี่อาร์มเกือบแล้ว
ไหนของนกอ่ะ อันนี้เหรอ
อ่าใช่ อุ้ยพี่นก
กินเลยได้ไหม
กินได้เลยค่ะ
เจ็บเลย
อุ้ย
คือพี่อาร์มแบบถ้าพี่อาร์มไม่เปลี่ยนพี่นกไม่ต้องกินแล้ว
เออ
เอ้ย
โอ้โห
กูขอโทษแต่สายตามึงมันฟ้องอะตอนหยิบมาทุกคนอยู่อย่างเงี้ย
เออเฮ้ย
อยากกินจริงเหรอ
ทำดีมากเพื่อนอืม
ขอบคุณนะ
เออ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวช่วยอันหนึ่ง
แล้วจะตบหน้ากันหรืออะไร
จ้อยอันหนึ่งเหรอ
ช่วยอันหนึ่ง
เอาไปเอาไป
เฮ้ยยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอแห้ง
เฮ้ยคนจริงว่ะ
อุ้ยรอบนี้ไม่ได้น้อยอ่ะ หนูได้ตั้งแปดลูก
ไงครับเสียงใสยังครับ
อุ้ย ทุกคนใส่ในมิกกี้เมาส์ว่างั้นเหรอ
ยากบอกเลยว่าสูงแบบสูงทุกคนน่ะ
หนูว่าละ
ทำไมต้องมามองตรงนี้อะ
มัน
มันสูงจริงๆ
แต่คนที่สูงที่สุดอะมีเพียงหนึ่งเดียว
โหนั่น
<laughs>
บอกเลยว่าเมจิรอด
มันใกล้ๆกันตอน
เลขมันขี่กันหลักเดียวเว้ยตอนเนี้ย
โอเค
จริงพี่นกก็รอด
เออ ใช่นกก็รอด
ในสายตาผมอะ
ไม่รอดอีกแล้ว
สายป่านต่ำสุด
กินแซ่บๆเลยนะ
ในหน่วยเนี้ยสายป่านต่ำสุดแต่ดิวต่างจากเขาแค่ดอกนะ
ครับ
จริงๆ
ดิวอะแร่
แร่
อืม
รอแร่แล้วของพี่ของพี่อะ
stable
แม่งคำนี้มันมาอีกแล้ว stable
ก็
stable พี่อาร์มคือแบบลอยตัว
ลอยตัว
กูเห็นหน้าแล้วมันพี่แอมแบบลอยตัว
<laughs>
เห็นหน้าแล้วมันไม่น่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
ไม่ไม่พูดละ
ทำไมเจ็บคอเอาสักหน่อยป่ะ
อืม
ของนกนี่ยังรอดอยู่แต่ถ้าเขาเปลี่ยนไพ่ขึ้นมาอาจจะไม่รอด
อีกแล้วเมื่อกี้ก็ว่างี้
<laughs>
เมื่อกี้ก็พูดอย่างนี้อ่ะ
ถ้าเขาเปลี่ยนไปขึ้นมา
เออแล้วเขาเปลี่ยนไพ่ขึ้นมาก็คือไม่รอด
เขาไหนอะ
หมดเวลา
อ่านก
อ่ะนกนก
ผู้ผู้ชนะตาที่แล้ว
ครับ <laughs> ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ยแต่ใจง่ายจังอะ
วางมาแนว
อันเดียวพอแต่โดน
หมดได้ปะ
กลัวโดนเฉย
เมจิ
ครับ
อ๋อ
อยู่ๆมันก็อ่าเมจิเมจิอ่ะ
หนูไม่เปลี่ยนหรอก
ไม่เปลี่ยนเหรอ
แน่ใจเปล่า
ใส่สุดไปเลยฮะ
ใส่ไปเลยอีกสามอันนะใส่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยุเขาอย่าไปยุเขา
นาย
เฮ้ยเอาข้ามเฉย
เอามันข้ามตัวเองทำไมอ่ะ
ไม่
เฮ้ยพี่อาม
ไม่จะบอกว่านายช่วยหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
รอแร่อยู่
ในสายตาเรานะ เธออะต่ำสุดเลย
แต่เรามีนายที่ที่
แน่นะ ต่ำกว่า
<laughs>
เอาแล้ว
เรามีนายที่ต่ำกว่าวะ
หรือกินด้วยกันสองคนเลยไหม
เฮ้ย
หารปะล่ะ
เฮ้ย
เอาจะใส่หรือจะเปลี่ยน
เปลี่ยน
อ่าเอา
เอาพูดแล้วพูด
เอ้า
เอาพี่เอาพูดแล้วไม่
แล้วพูดแล้ว
ผู้ชมทางบ้านบอกโอ้โห
คืนคำคนจริง
เปลี่ยนดิ
เปลี่ยนเลย
เออพูดแล้วคนจริงเขาพูดแล้วไม่คืนคำ
เอาไปแล้ว
อืม
โอ้โห
ริว
กูไม่เปลี่ยน กูไม่เปลี่ยน
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยน
กูใส่สุดกูใส่สุดเลย
เอ้าแล้วกูจะใส่อะไรอ่ะ
พี่ไม่ใส่พี่ไม่ต้องเปลี่ยนเชื่อ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีตาไหนมั่นใจเท่าตานี้เลยเหรอ
เอ้า
กูมั่นใจทุกตาเออไม่
อ่ะด้วยความที่ไม่มีอะไรให้ใส่ผมเปลี่ยนแล้วกันผมเปลี่ยนแล้วกันเพื่อความหวาดเสียวเพื่อความหวาดเสียว
อ๋ออ๋ออ๋อ
สาม
ไม่แล้วก็เปิดปุ๊บเปิดเลยไหม
เอามาละเอามาละมา
อ่าลุ้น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 
มา เอามาสองหนึ่งฮึบ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
หนึ่งฮึบ
ที่ดูดีมากไปฉันผิดเองที่มองกันห้ามใจ
ไม่
สายบ้านเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่ไม่ต้องใส่เลยพี่กินเลย
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตค่ะ
จริง
ในใจกูสบายแล้ว สามดอกจิกมามาพอให้เอ็ด โหแล้วเหี้ยยังเยอะ
เฮ้ยไม่เยอะเท่าสองคนนี้ยังไม่สองคนนี้
พี่ป่านเยอะสุดแล้ว
อ๋อ
พี่ดิวอยากช่วยพี่อาร์มใช่ไหมคะ
เออสักหน่อยไหมจะเอาไปสักกีบ
เออเรารู้จักกันมากี่ปี
ชายเท่
วิตามินซีสูง
ไอ้เหี้ยปัดกูทิ้งเลย
เออลุ้นหน่อยเป็นไงล่ะพี่
ขอบคุณนะพี่อาร์ม
อืม
ดิว
หืม
ช่วยพี่พี่ชายหน่อย
เออ
เออมึงรักกูเปล่า
รักครับพี่
เออ โอ้ยแต่อย่างบางเลยหยิบชิ้นบางสุดด้วย โอ้โหขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
คืนคืน
ทำใจไม่ได้อะ
คืน
หนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองฮึบ
อืม กัดด้วยกัดด้วยกัดด้วย
พี่ดิวแล้วพี่ป่านกินทั้งหมดกี่ลูก อุ้ยร้องไห้
เฮ้ยไม่เป็นไรนะพี่พี่ให้ภัยแล้ว
ยอด
เออหมด
อ่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับไพ่ตอแหลของเรานะครับอยากจะให้น้องๆทุกคนฝากผลงานของตัวเองหน่อยอ่ะเอาเริ่มที่น้องนกก่อน
เอาหนูเหรอโอเคก็nakapus
เออ
ค่ะทุกช่องทางเลย มี TikTok ไอ จี แล้วก็ YouTube ค่ะใช่ไปติดตามกันได้
อ่าก็ไปติดตามน้องกันได้นะครับ อ่ะเมจิเมจิติดตามเราได้ที่ไหนบ้าง
ทาง TikTok นะคะ h.hyrin แล้วก็ ไอ จี h.hyrin เหมือนกันค่ะ
อ่า อ่ะสายป่าน
สายป่านครับ
สายป่าน underscore underscore ค่ะ มี ไอ จี แล้วก็ TikTok ค่ะ
เออน้องเดียวน้องเดียวติดตามน้องเดียวได้ทางไหน
YouTube Channel SukhumMitr ครับ
เอออย่างเงี้ย
Facebook ไอ จี TikTok SukhumMitr ครับ
เออ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยนะครับ
คอมเมนต์กันมาด้วยได้เลยนะคะอยากอ่านคอมเมนต์มากๆ
ก็เออคอมเมนต์กันมาได้ เออชอบรายการนี้มากอยากให้เล่นอีกก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเออคลิปเรามีลงทุกๆวันศุกร์
อ่า
นะครับหนึ่งทุ่มในช่องทางอื่นเราก็มีลงทุกวันใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ
กูคุยคนเดียวเลยตอนนี้ไม่มีใครสนใจกูเลยอ่ะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ